สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เช้านี้เดี๋ยว ขึ้นเดินทางขึ้นเขาปักนะฮะ ด้วยรถเจาะนะฮะวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรง วันนี้เราจะไปทำงานที่โคราชนะฮะ เดี๋ยวต้องไปขึ้นเขาปักดูว่ารถตัวนี้ขึ้นไหวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดู อ่างั้นไปกันเลยฮะ ขึ้นรถเลย ไป โอ้โหมืดจัง ลงไปเช็คความพร้อมนะฮะก่อนขึ้นเขา ดูยุงดูยางให้เรียบร้อยนะฮะ ยางโอเคไหมยางโอเคอยู่นะฮะ อยู่ป่ะ โอเคนะฮะของไม่ร่วงตัวรถก็พอละ ของอยู่ครบนะฮะ ยางเยิงยังโอเคอยู่ใช้ได้อยู่ <coughs> มีอะไรหลวมไหม ตรงนี้ใบพัดแตกนิดนึงนะ ไอ้นี่พัดลมออยนะฮะออยไฮดรอลิก โอเคภาพรวมก็ ใช้ได้อยู่โอเค ก่อนขึ้นเขานะฮะต้องเช็คให้เรียบร้อย โอเค ไปกันนะฮะขึ้นเขาได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัว ลมโอเคฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อันนี้อาจจะต่ำนิดนึงนะฮะอยู่ประมาณเจ็ดปอนด์ ปกติต้องถึงแปดถึงเก้าปอนด์ความเป็นจริงแต่ว่าเรารถเล็กไม่มีพ่วงมีอะไรก็ เจ็ดปอนด์นะโอเคแล้วไม่มีปัญหานะฮะ แต่ถ้าใช้เบรกนานๆนี่ก็ไม่พออารมณ์แค่นี้ฮะต้องเยอะกว่านี้หน่อย ไปกันแล้วครับขึ้นเขาแล้ว ถ่ายแม่แม่บ้านมาด้วยนะตอนนี้ แวบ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 ให้เห็นแวบแวบ ของดีเห็นนานไม่ได้แล้วไปแล้วฮะขึ้นเขาแล้วหลังจากเช็ครถเช็คราเสร็จ เขาปักนะฮะสู้มอไซค์ได้หรือเปล่าโอ้ย ผมว่าจะสู้มอไซค์ไม่ได้นั่นเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปก่อนอาจจะโดนแซง ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว เออนี่เกียร์หกนะฮะ ใช้เกียร์หกโอ้ยใจจะขาดแล้วไม่น่าจะไหวดูอาการละ ไม่ไหวครับ อ่าเกียร์ห้า เอ๊เกียร์ห้าก็ไม่น่าจะไหวนะทีนี้ อ่าสี่ครับ โอ้เป็นเกียร์สี่แล้ว
มอไซค์
มอไซค์แซงแล้วนะฮะ <laughs> เห็นไงล่ะอย่าดูถูกรถเครื่องนะบอกไว้ก่อนไปนู่นเลยคันหนึ่งละ อย่างเงี้ยฮะเทรลเลอร์ก็ช้าเหมือนกันนะ ผมก็รถเปล่านะฮะน้ำหนักรวมอยู่มันเจ็ดตันสอง รถเดิมๆฮะเจ็ดตันสอง ขึ้นยาวๆไป โอ้รีโวมาแล้วฮะรีโวมาแล้ว โอ้แซงไปแล้ว ดูความร้อนหน่อยดิความร้อนโอเคป่ะความร้อนยังโอเคนะฮะ ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อฮะอันนี้กล้องน่าจะเป็นกล้องจับความเร็วป่ะไม่แน่ใจ จับรถใหญ่วิ่งขวามั้งฮะเนี่ยกล้องตรงเนี้ย หน้าหลังเลย ไม่แน่ใจนะฮะ เกียร์สี่เอาจริงก็แทบจะขาดใจเหมือนกันนะ รถเป็นรถเปล่านะฮะแต่ว่ามันมีเครื่องจักรหนักอยู่หลัง น้ำหนักตันรวมจริงๆเนี่ยมันเจ็ดตันสองนะรถคันนี้ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะฮะ มันก็ไม่ใช่รถเปล่านะ แต่เราก็แซงเข้าไปแล้วนะฮะ โอ้ยนี่สามหกศูนย์นะฮะ สามหกศูนย์ก็ขานเต่าเหมือนกันนะนะ สังเกตดูรอยไหมฮะนี่เห็นไหม รอยเนี่ย รถใหญ่นั่นแหละฮะเนี่ย ดูดิ สภาพรถใหญ่นั่นแหละฮะเอาไปกิน ลงเขามาก็น่าจะเบรกร้อนนะเอาไม่อยู่ ก็เริ่มแซงเข้าไปแล้ว ห้านี่มีสิทธิ์เลยสี่นี่ก็แทบจะขึ้นไม่ไหวนะ ไปกันยาวๆแล้วฮะจะขึ้นจะห้าก็คงไม่ไหว สี่ก็จะขาดไม่ขาด ตอนนี้เราอยู่ที่กดเขาปัก บรรยากาศข้างนอกหน่อยดิ โอเคฮะ เราไปกันต่อ จังหวะก่อนถึงหน้าด่านนะฮะหน้าด่านตรงผางามนี่นะฮะตรงจุดลงเวลานี่นะ ตรงนี้ขึ้นสี่ไม่ไหวนะฮะขึ้นได้แค่สาม รถกำลังไม่ถึง เดี๋ยวลองอัดสี่ดูดิตอนนี้สามอยู่นะฮะ ไหวไหมโอ้โหเครื่องตกเลยฮะ รอบเครื่องตกเลย อ่าจุดสกัด ผางามนะฮะตรงนี้ฮะผางาม สี่ไม่ไหวนะฮะต้องลงมาสามอยู่ดี ฝั่งนู้นจะเป็นจุดลงเวลานะฮะ อ้าวสี่มาอีกที เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นจุดลงเวลาตอนขากลับนะฮะ ไปแล้วรถจอดเยอะเลยรอลงเวลากันนะฝั่งนู้น เห็นไหม รถใหญ่เข้ามาเขาจะเข้าตรงนั้นแหละฮะเขาจอดตรงนั้น วิ่งทยอยเข้ามามาจอดลงเวลากันก่อนนะฮะรถใหญ่ เกียร์ห้าไหวเปล่าเอ่ยเกียร์ห้าก็
ว่าเข้มโดนก็ได้
สงกรานต์ให้วิ่งข้างล่างนะฮะสงกรานต์นี่มีวิ่งข้างล่างวิ่งข้างบนด้วย แต่ตอนนี้ข้างล่างเขาปิดละเขาจะก่อสร้างจะทำไม่เสร็จ มีวิ่งข้างบนอย่างเดียว ตัวนี้เขาเขต วังน้ำเขียวนะฮะ กำลังมีการก่อสร้างอยู่ก็เลยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็เปิดใช้ในช่วงเทศกาลอย่างเดียว ก่อนขับรถขับลาก็เช็ครถเช็คลาให้เรียบร้อยนะฮะพักรถบ้างก่อนขึ้นเขาเช็ครถ recheck รอบสองได้รู้ว่ารถเรามีปัญหาหรือเปล่าก่อนลงเขาหรือขึ้นเขานะฮะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆท่านนะฮะ ลากันไปตรงนี้เลย ไปเจอคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับ